ไม่ได้ซื้อ จุกจุก โอ้โห มาเต็มเต็มใครถูกมั่ง ใครถูกมั่ง พี่สุให้จุกจุก
ฝันเห็นเป็นเลขเลยเหรอ
เอามา สุดยอดไหมมารวมกัน ทั้ง61แต่57อะยังไงมันก็อั้นบอกแล้วพี่ลาพี่สุให้เลขอะพี่สุจะให้ก่อนแม่น้ำหนึ่งให้ก่อนแม่ฟองเบียร์ให้ก่อน แล้วก็ให้จริงๆเข้าทั้งล่างเข้าทั้งบน
เมื่อกี้ไม่มีเลยเฮีย
เอาติละ เอาติละ
พฤศจิ861ใช่ไหม
พี่สุขอแสดงความยินดีกับลูกบ้านที่ถูกกันนะถูกจริงๆถูกข้างบนข้างล่างเลย ถูกข้างบนข้างล่างเลย ปังขอให้ทุกคนถูกแล้วก็รวยๆกันอย่าถามพี่สุนะพี่สุไม่ได้เล่นไม่ได้ซื้อ ไม่ได้เล่นแล้วก็ไม่ได้ซื้อ พี่สุบอกแล้วพี่สุไม่เล่นการพนัน แต่พี่สุดีใจที่ลูกบ้านอ่ะหลังไมค์มาขอบคุณถ้าใครอยากจะ61มันไม่น่าอั้นนะ61อ่ะ มาดูเดี๋ยวให้คนให้เลขนะทำเลขคำนวณเข้าทุกงวด คำนวณด่วน เดี๋ยวให้ไปเลย
ดาวน์โหลดแอปมาช่วย
เอาไปเล่นกันเลย เข้าหมดเลยพิเศษทั้งบนทั้งล่างเอามาดู ไม่57ไม่ต้องไปสนใจ57ยังไงมันก็อั้น แต่พี่สุอยากจะบอกว่าเลขที่พี่สุให้อ่ะหวยคำนวณเนี่ยเดี๋ยวจะให้ตอนนี้ของงวดวันที่1 ธันวาเลย เอาไปซื้อกันเลยจัดมาเนี่ยเขากำลังพิมพ์ให้บางคนบอกว่า แต่พี่สุเวลาให้เลขอ่ะพี่สุ ให้เลขพี่สุจะลบโพสต์นะ ใครที่กดไลค์ตอนโน้นอ่ะมันเยอะมากอ่ะพี่สุให้ดูนะนี่มาดูเดี๋ยวบางคนบอกว่า พี่สุให้ตอนไหน ให้เลขก่อน ฟองเบียร์หรือเปล่าดูนะเลขคำนวณตั้งแต่เลขคำนวณเลยนะก่อนที่หวยออกอ่ะ ให้ตั้งแต่ นี่ ให้ตั้งแต่วันที่17นะนี่คำนวณ7557ใช่ไหมอันนี้คำนวณไข้ หลังจากนั้น ให้เมื่อวันที่9พฤศจิกายนเป็นยังไง57ตรงๆเห็นไหม นะจ๊ะ และหลังจากนั้นนี่61ก็ให้ เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างจ้ะ
761
นี่57ก็ให้61ก็ออก หวยคำนวณก็ออกนี่เดี๋ยวหวยคำนวณมาแล้วหวยคำนวณมาแล้วหวยคำนวณมาแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เลข57อ่ะยังไงก็ไม่มีเจ้ามืออั้นเดี๋ยวพี่สุจะบอก เจ้ามือให้มาพี่สุหลังไมค์แล้วว่าเลขอั้นเนี่ยเลขที่เขาจะอั้นอ่ะ
กินฟรีกินฟรี
พี่สุไม่ส่งให้ใครดูเท่านั้นแหละมันเป็นเลขอั้นแทงให้ตายก็ไม่ถูกดูเนี่ยเลขอั้นเนี่ยที่เขาปิดลับอยู่นี่เนี่ย ให้มาแต่เช้าแล้วพี่สุไม่โพสให้ใครเห็นเองเห็นไหมมันอั้นเห็นไหม นี่เลขอั้นมี5775แทงให้ตายก็ไม่ถูกเพราะเจ้ามือมันอั้นก็ถึงบอกว่าไม่ต้องไปซื้อหวยใต้ดินน่ะซื้อยังไงมันก็เจ๊งเพราะว่าเจ้ามือมันอั้นเลขมันล็อกเอาหวยคำนวณไปเลยวันนี้ใช่ออกข้างล่างข้างบน ที่พี่สุมาไลฟ์สดวันนี้พี่สุต้องการให้ลูกบ้านรู้ว่าเลขที่พี่สุให้ไม่ได้ไปก๊อปเพจดังๆไม่ได้ไปหาใคร อันเนี้ยให้ตั้งแต่วันที่17พฤศจิกาโน วันนี้ที่อะไร16พฤศจิกาให้ตั้งแต่วันที่2และเลขหวยชมพูให้ตั้งแต่วันที่9ให้ตั้งแต่หวยออกหวยยังไม่ออกเนาะ เอาหวยคำนวณไปเลยไปซื้อกันเลยป่ะมาแล้ว หวยคำนวณเข้าทุกงวดแต่61อ่ะมันตรงๆเลยหวยมันออก761ป่ะวะดัก เก้เอาหวยลอตเตอรี่บางคนบอกว่าแม่ถูกลอตเตอรี่ไหมถูกเน้นๆเลย75ใช่ ให้จริงค่ะบอกว่าให้มันก็มี57ด้วย57นี่คือตรงๆเลยนะนี่ไง57เนี่ยตรงๆเลย หวยคำนวณ75 57โอ้ยยังไงก็ ถ้าเกิดเจ้ามือไม่ล็อกอ่ะ ถ้าพี่สุเป็นคนเล่นหวยสมัยก่อนอ่ะพี่สุถูกเป็น10 ล้านเอาตรงเจ้ามือไม่กล้าซื้อไม่เจ้ามือไม่กล้าขายเลขให้พี่สุหรอกถ้าพี่สุหวยซื้อหวยเว็บไซต์ซื้อหวยใต้ดินอ่ะและถ้าพี่สุเล่นแต่ละครั้งอ่ะอย่าง57เนี่ยถ้าไม่อั้นนะพี่สุซื้อตัวละ50,000แต่พี่สุเลิกเล่นถาวรพี่สุไม่ได้ซื้อแต่ลอตเตอรี่ที่พี่สุซื้อมาเยอะๆพี่สุไปทำบุญที่เปิดเนตรพี่สุไปซื้อมาก็ช่วยคนเขาเรียกอะไรคนที่ขายลอตเตอรี่พี่สุก็ถามว่าพี่สุถูกไหมดูค่ะ อันเนี้ยถูกแค่เลขท้ายแค่นั้นแหละก็ได้มากรุบกริบกรุบกริบได้มานิดๆหน่อยๆ2 ใบ 3 ใบก็ว่าไปเนาะแค่นั้นแหละเลขท้าย3ตัวเนาะ นะอ่ะไปต่อกดด้านขวาขอกำลังใจหน่อยขอกำลังใจกดหัวใจด้านขวาเอาเลขคำนวณไปเลยฟังไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์ที่พี่สุบอกเลยว่าพอหวยออกปุ๊บพี่สุจะให้งวดวันที่1 ธันวาแต่เป็นเลขคำนวณส่วนเลขหวยชมพูพี่สุจะให้หลังจากนี้ไปอีกประมาณ 3-4 วันทุกคนสามารถไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยไม่ต้องไปซื้อหวยใต้ดินมันอั้น ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องไปซื้อเว็บไซต์ซื้อหวยใต้ดินบางทีโชคดีบางทีโชคดีลอตเตอรี่มันก็พ่วงได้อ่ะกดด้านขวาใครอยากได้เลขคำนวณของรัฐบาลงวดวันที่1วันที่1เดือน12เอาไปจ้ะ ได้มาแล้วแล้วก็ให้เนี่ย อ่ะเอาไป ใครที่ซื้อแล้วใช่58 มันมีเลข58แต่พี่สุให้มันมี57ด้วยอ่ะลูกบ้านดูนะ อ่ะบางคนตามพี่สุไม่ทันอ่ะให้แล้วให้คำนวณเลยมา เข้าทั้งล่างข้างบนเลยจ้ะนี่นะ นี่61เลขท้าย3 2 3ตัวบนเลขท้าย2ตัวบนเนี่ย61ตรงๆนะ แล้วก็พี่สุก็ให้57นะจ๊ะ ส่วนที่เป็นรอบที่แล้วที่มันมี95ด้วยอ่ะเนี่ยพี่สุซื้อเลขเนี่ยพี่สุจ่ายเงินเข้าไปนะ รอบที่เนี่ยนี่58หวยมันออก57นะ แต่งวดก่อนนะพี่สุให้ถูกตรงๆไงคนก็เลยไปทุ่ม58กันหมด58สุดท้ายมันก็อั้น หวยมันมาจบที่57นี่พี่สุให้นะถูกด้วยเห็นไหมเนี่ย นะ แล้วก็61นะเลขท้าย3ตัวหวยคำนวณมาแล้วจ้ะเอาไปเลยจ้ะ เอาแคป งวดของวันที่1วันที่12เดือนธันวาเดือนหน้านะจ๊ะเอาไปเลยจ้า เอาไปเลย99 90 91 09 01 0 00 01 49 40 41 59 50 51 51เป็นเลขอายุพี่สุนะ50ถึง51เอาไปซื้อกันจ้ะ ขอให้ทุกคนกดด้านขวาให้พี่สุด้วยนะจ๊ะพี่สุไม่ได้ไม่ต้องการดังเรื่องหวยนะเอานี่หวยคำนวณให้แล้วนะ พี่สุจะบอกเลยว่าพี่สุไม่ได้ถูกพี่สุไม่ได้เล่นแต่พี่สุซื้อลอตเตอรี่ช่วย เขา คนแก่ที่ขายลอตเตอรี่ที่จังหวัดพิจิตรที่พี่สุไปทำบุญพี่สุก็ถูกนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้ซื้อหวยใต้ดินนะจ๊ะและพี่สุจะบอกว่าที่พี่สุมาพูดในวันนี้อยากให้ทุกคนอย่าดราม่าอย่าด่าพี่สุพี่สุให้เลขไปตั้งนานแล้วแล้วก็ให้ก่อน พวกที่ดังๆหลายๆกันนะให้ก่อนหน้านั้นตั้งนานแล้วแล้วก็ วันนี้ก็ให้เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวหวยชมพูเข้าตรงๆทั้งบนทั้งล่าง อีก3วันหรือ4วันพี่สุจะเอามาให้นะจ๊ะอั้นจริงๆ5775อย่าด่าพี่สุเลย57ยังไงมันก็อั้นยังไงมันก็อั้นไม่ต้องไปสนใจแต่แค่พี่สุอยากจะมาบอกลูกบ้านว่าหวยที่พี่สุให้ก่อนที่ เรานักใบ้หวยทั้งหลายให้พี่สุให้ก่อนพวกเขานะจ๊ะ61ก็ให้ก่อนพวกนักแล้ว61นี่ไม่เข้าเลยนะพวกดังๆที่เขาให้พวกเจ้าพ่อเจ้าแม่ไม่ได้ให้นะพี่สุให้ถูก61ข้างบน ก็กดด้านขวาเป็นกำลังใจ ให้พี่สุด้วยกดด้านขวาเป็นกำลังใจกดไลค์ให้พี่สุหน่อยก็ขอให้ใครที่ได้ถูกหวยกัน โอนเงินให้น้องเขาหน่อยละกันเดี๋ยวพี่สุจะเอาหมายเลขบัญชีแปะให้อย่าโอนเยอะให้โอนคนละ10 บาทและ20 บาทพอ หวยถ้าไม่มีใครถูกหรืออั้น57แล้วไม่ได้ซื้อไม่ต้องโอนให้น้องเขาคนที่เอาเลขมาให้พี่ลูกบ้านรวยๆเนี่ยพี่สุซื้อมาพี่สุไม่เอาแม้แต่บาทและสลึงเดียวให้โอนเข้าบัญชีน้องน้องก็ชื่อกาญจนานะจ๊ะแล้วก็ถ้าโอนแล้วโอน5 บาท10 บาทพอซื้อแล้วใครถูกเยอะๆเลข61ถ้าถูกเยอะๆ เอาไปให้พระในบ้านพระในบ้านคือพ่อแม่เราหลังจากนั้นจะไปใส่บาตรทำบุญทำทานก็เรื่องของลูกบ้านนะจ๊ะแล้วก็ไม่ต้องโอนให้พี่สุแม้แต่สลึงเดียวพี่สุมาสาย ให้เลขเฉยๆไม่ได้ต้องการอะไรไม่ต้องการหวังสิ่งตอบแทนขอแค่